ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ นี้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับของม หนึ่ง เอามาดูเลยนะครับก็ เป็นเกี่ยวกับ การดำรงชีวิตนะครับของพืชนะโอเคถ้างั้นลองมาดูหน่อยว่าลักษณะมันเป็นอย่างไรนะครับ จริงๆเด็กๆเราน่าจะเคยพอรู้จักนะครับ มันจะมีพืชนะครับ เฉพาะพืชก่อนนะ มีอยู่สองแบบนะครับ มีพืชใบเลี้ยงคู่กับพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกก็คือ เอาง่ายๆ ลักษณะของใบเลี้ยงคู่เนี่ย มันจะมีใบนะครับที่อยู่ในเมล็ดมันเนี่ย หลังจากที่มันเริ่มงอกนะครับ สมมุติเอาเมล็ดไปปลูกเนี่ย นะครับ จะมีรากงอกออกมาใช่ไหมครับ จากเมล็ด จากจากนั้นปุ๊บ รากเนี่ยก็จะเริ่มดูดสารอาหาร ดูดน้ำต่างๆ เพื่อไปหล่อเลี้ยง แล้วจะทำให้เมล็ดเนี่ยเติบโต มีลำต้นใหญ่ขึ้น กิ่งก้านโตขึ้นนะครับ ไอ้ตัวใบที่อยู่ข้างในเมล็ดเนี่ยครับ มันจะมีสองใบนะครับ สองใบ นะครับ มันก็จะแตกออกมา แล้วพอแตกออกมาเสร็จปุ๊บ เริ่มมีการสังเคราะห์แสงได้ เริ่มสร้างอาหารเองได้ มันก็จะค่อยๆ เติบโตมีใบมากขึ้น แล้วก็ลำต้นใหญ่กิ่งก้านใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ลักษณะของพืชใบเลี้ยงคู่ แต่ถ้าพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก็คือพวกอะไรอ่ะ ข้าวโพดอย่างเงี้ยนะครับ ข้าวโพด ลักษณะของพวกต้นกล้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ถ้าพูดให้เห็นแบบเป็นเมล็ดเหมือนกันเนี่ย ข้าวโพดนะครับ จะเห็นง่ายกว่านะครับ เพราะว่าข้าวโพดเนี่ยมันก็จะมีเป็นเป็นเม็ดที่ฝักมันนะครับ ทีนี้คือ ไอ้เม็ดเนี่ยถ้าเราไปปลูกในดินนะครับ มันก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนมีรากงอกมาได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเริ่มมีใบอยู่ข้างในเนี่ยคล้ายๆแตกออกมานะครับ จากเมล็ดมันเนี่ยนะครับ จากเอาไปปลูกเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันจะมีใบแค่ใบเดียว นะ ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นพืชที่เรียกว่าใบเลี้ยงเดี่ยว นะครับ ถ้าคิดง่ายๆเลยเป็นพวกข้าวโพดอะไรอย่างนี้นะ จะนึกออกนะครับ ใบเลี้ยงเดี่ยว เขาบอกว่าถ้าเป็นลักษณะของพืชนะครับ ที่เป็นใบเลี้ยงคู่นะครับ ถ้าสมมุติลำต้นมันนะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ลำต้นเป็นหน้าแบบนี้ นี่ แล้วพี่เอาเหมือนกับตัดเลยอะ เอามีดมาตัดโชะลงมาอย่างเงี้ยครับ แล้วเรามาดูว่าลักษณะของลำต้นมันเนี่ย จะเห็นภาพตัดออกมาเนี่ย เป็นลักษณะแบบไหน เขาบอกว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ เป็นโครงสร้างแบบนี้เลย อ่า มาซูมดูชัดๆนะครับ เป็นอย่างนี้เลยครับ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับ นี้ แล้วมันมีลักษณะเป็นวงเหมือนถูกแบ่งครึ่งกันอยู่ครับ เป็นวงล้อมรอบอย่างนี้เลย อ่า นะครับ เขาจะมีอยู่สองส่วน คือส่วนที่อยู่ด้านในนะครับ คือโซนด้านในตรงนี้ครับ บริเวณนี้ กับอีกโซนหนึ่งเป็นอยู่ด้านนอก พี่เอาสีให้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ นี่ นี้ อืม นะครับ มีด้านในกับด้านนอก ด้านในก็คือตัวเนื้อไม้นะครับ กับด้านนอกเนี่ยที่มันอยู่ตรงนี้ครับ บริเวณด้านนอกตรงนี้ครับ เนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆอยู่ ติดติดกับเปลือกนะครับ ตัวนี้ครับ เขาบอกมันจะเห็นชัดเจนเลย มันจะเป็นท่อลำเลียงอาหาร นะครับ ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นท่อลำเลียงน้ำ นะ แล้วลักษณะตัวนี้ครับ มันจะเห็นแบ่งเป็น เป็น เป็น เป็นลักษณะของท่อที่เห็นชัดๆเลยนะครับ นะ มีท่อลำเลียงน้ำกับท่อลำเลียงอาหาร นะครับ แล้วมันก็จะ เป็นวงอย่างเงี้ยครับ สามารถขยายออก นะครับ ให้มัน ขยายออกด้านข้างได้ ถ้างั้นเอาง่ายๆนะครับ ก็คือลักษณะของพืชที่เป็นใบเลี้ยงคู่เนี่ย เขาบอกว่ามันจะจะมีลักษณะของการเจริญเติบโตแบบขยายออกด้านข้างได้ ถ้างั้นเราจะเห็นว่าต้นนะครับ ต้นพืชที่เป็นลักษณะใบเลี้ยงใบเลี้ยงคู่นะครับ มันจะลำต้นตรงกลางมันเนี่ย มันจะค่อยๆอ้วนขึ้น ใหญ่ขึ้น อ้วนขึ้น ใหญ่ขึ้น อ้วนขึ้น ใหญ่ขึ้น อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าในกรณีกลับกัน เป็นพืชที่เป็นใบเลี้ยงเดี่ยว อ่า ใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ใบเลี้ยงเดี่ยว เป็นอย่างนี้เลย เอามาดูรูปหน่อยนะครับ เป็นอย่างนี้ คือมันมีทั้งท่อลำเลียงน้ำ ท่อลำเลียงอาหารนะครับ เนี่ย กระจายกันไปหมดเลยเนี่ย กระจาย นี่เนี่ยใช้สีนี้แล้วกันนะ กระจายเต็มไปหมดเลยครับ เนี่ย อย่างเงี้ยครับ กระจายเต็มไปหมดเลย กระจายเต็มเลยอ่ะ คือมันไม่เป็นรูปแบบอะครับ มันกระจายอยู่ของมันเต็มไปหมดเลยอะนะครับ แต่ว่าลักษณะของแบบนี้คือ ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่อ้วนออก มันจะไม่อ้วนออกด้านข้างนะครับ ส่วนใหญ่มันจะพุ่งขึ้นไปแล้วมันก็จะไปขยายตามยอดอะไรของมันไปนะครับ แต่ลำต้นเนี่ยมันจะเท่าเท่าเดิม นะ ถ้างั้นถ้าพูดให้ฟังง่ายๆนะครับ ก็คือลักษณะของมันเนี่ย ของเอ่อท่อลำเลียงน้ำนะครับ ท่อลำเลียงอาหารเนี่ยมันจะไม่อยู่แบบเป็นลักษณะเป็นวงออกแบบสวยๆ มันจะกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคนะ อ่า นะครับ ถ้างั้นลักษณะตัวนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นท่อลำเลียงน้ำกับท่อลำเลียงอาหารเนี่ยเขามีชื่อเรียกนะครับ เขามีชื่อเรียกว่าตัวนี้ครับ ถ้าเป็นท่อลำเลียงน้ำเนี่ยเขาจะเรียกตัวนี้ว่า ไซเลม และถ้าเป็นท่อลำเลียงอาหารเนี่ยเขาจะเรียกว่าโฟลเอม นะครับ ลักษณะของสองท่อนี้นะครับ ในพืชสองชนิดที่บอกว่าเป็นใบเลี้ยงคู่กับใบเลี้ยงเดี่ยว จะมีเหมือนเหมือนกันครับ แต่ว่าลักษณะของการจัดเรียงการวางตัวมันจะกระจายไม่เหมือนกัน นะครับ โอเคนะ ถ้างั้นตัวนี้ก็น่าจะเห็นชัดเจนนะครับ เปรียบเทียบให้เราเห็นชัดๆเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ต่อนะ ทีนี้มาลองเปรียบเทียบนะครับ นี่มาลองเปรียบเทียบนะครับ ลักษณะของ ท่อลำเลียงนะครับ ถ้าเป็นกรณีแบบเป็นท่อลำเลียงน้ำและอาหาร เขาบอกว่าถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ เรียงเป็นวงรัศมีเดียวกัน นี่ไงครับ อย่างที่บอกคือ มันจะเป็นอยู่ในวงรัศมี ก็คือวงมันจะเป็นกลมๆใช่ไหม แล้วมันจะมีด้านในเป็นท่อลำเลียงน้ำ ด้านนอกท่อลำเลียงอาหารใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บมันจะค่อยๆขยายออกปึ๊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 กมันจะอ้วนออกไงครับ แต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย มันจะกระจายเต็มไปหมดเลยครับ กระจายเต็มไปหมดเลย เหมือนเหมือนมันไม่มีรูปแบบเลยนะครับ เขาถามว่าอีกกรณีหนึ่งเขาเรียกเนื้อเยื่อตรงนี้ว่าเนื้อเยื่อแคมเบียม เนื้อเยื่อแคมเบียมนะครับ มันจะเป็น เนื้อเยื่อที่สร้างของลำต้นนะครับ ที่พี่บอกว่าลำต้นของมันเนี่ยมันจะสามารถขยายออก ถ้าเป็นกรณีของใบเลี้ยงคู่นะครับ มันจะสามารถขยายออกด้านข้าง อ้วนขึ้น อ้วนขึ้น อ้วนขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว มันจะไม่ขยายออกด้านข้าง มันจะพุ่งตรงขึ้นไปแล้วก็กระจายกระจายกันออกนะครับ นะ ถ้างั้นลักษณะแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ย มันจะมีที่เรียกว่าเนื้อเยื่อแคมเบียมนะครับ แล้วมันจะค่อยๆอ้วนขึ้น อ้วนขึ้น อ้วนขึ้นด้านข้างได้ ถ้างั้นเขาเลยบอกว่าไอ้การที่มันอ้วนขึ้นด้านข้างได้เนี่ย ถ้าสมมุติเราตัดต้นไม้มาต้นหนึ่งนะครับ สมมุติเราปลูกไว้นานๆแล้วนะครับ พอเราตัดมาพกเนี่ย เราจะเห็นลักษณะเป็นวงเลย เขาเรียกว่าวงปีครับ เป็นวงปี ก็คือพูดง่ายๆ หนึ่งปีเนี่ย ไอ้เนื้อเยื่อมันจะสามารถสร้างสร้างขึ้น ทำให้ลำต้นของพืชเนี่ยครับ มันอ้วนขึ้น ใหญ่ขึ้น ขยายมากขึ้น มันก็จะมีลักษณะเป็นชั้นๆออกมาให้เราเห็น นะครับ อันนั้นน่ะที่เขาเรียกว่าวงปีนะครับ ของต้นไม้ แต่ถ้าวงปีถ้าเราจะเห็นจริงๆ เหมือนกับเราต้องไปตัดมันเนาะ จะไปตัดมันทำไมใช่ไหมครับ อ่า โอเคนะ อ่า ถ้างั้น ลักษณะที่เขาบอกว่าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่จะมีท่อลำเลียงอาหารนะครับ นี่ข้อสามนะ ท่อลำเลียงอาหารอยู่ที่เปลือกไม้ แต่ถ้าเป็นท่อลำเลียงน้ำนะครับ จะอยู่ที่เนื้อไม้นะครับ อย่างที่บอกมันจะเป็นวงสวยเลยเนาะ แล้วมันจะมีแบ่งชั้นในกับชั้นนอกนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีพืชใบเลี้ยงเดี่ยว โห มันกระจายไม่มีทิศทางเลยครับ กระจายไปหมดเลยนะ ท่อลำเลียงก็สามารถเพิ่มด้านกว้างได้ แต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็ไม่มีด้านกว้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพุ่งขึ้นไปที่ยอดนู่นนะครับ แล้วก็ไปกระจายออกข้างบนนะ โอเคครับ อ่า ทีนี้ เข้าใจแล้วเนาะ ถ้างั้นลักษณะของการดำรงชีวิตของพืชนะครับ ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่ามีลักษณะของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่นะครับ โอเค เรียบร้อย อ่าครับ ก็อันนี้คงเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าลักษณะของเอ่อพืชแต่ละชนิดมีลักษณะของการดำรงชีวิตเบื้องต้นยังไงนะครับ ลักษณะของท่อลำเลียงน้ำและอาหารเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวรายละเอียดยังไงคงเจอกันในคลาสเรียนนะครับ โอเค อันนี้เป็นเบื้องต้นให้ดูนะครับ โอเคครับ ยังไงโอกาสหน้าคงได้เจอกัน โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ